คุณผู้ชมมาติดตามข่าวนี้กันค่ะ ทางด้านของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะคะ ก่อนที่จะจัดทำผังเมืองรวมค่ะ ทางด้านของนายสรัญยูมีทองคำนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ก็ได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ คุณกกชัยชายรัศมีกุลค่ะ เป็นประธานการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ก่อนที่จะมีการจัดทำร่างผังเมืองรวมบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งที่2นะคะ
อืม
เพื่อวางแผนในระยะยาว 20 ปีเลย ให้สอดคล้องกับศักยภาพบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปของท้องถิ่นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนเลย เพื่อนำความคิดเห็นเหล่านั้นนะคะ มาจัดทำผังเมืองรวม เพื่อใช้ประโยชน์ที่ดินตามที่ได้จำแนกประเภทเอาไว้ เพื่อนำข้อมูลนะคะที่ได้มาเนี่ยไปใช้ประกอบการจัดทำผังเมืองให้ครบถ้วนสมบูรณ์นั่นเองค่ะ
ทั้งหมดนี้จะเป็นพระราชบัญญัติการผังเมืองปี 62 ครับ เป็นกรอบที่อปทในพื้นที่ต้องดำรงรักษา หลักๆเลยเนี่ยมันเป็นการส่งเสริมการใช้ประโยชน์ที่ดินครับ มุมมองก็คือเรื่องของคมนาคม สาธารณูปโภคที่ต้องขยายไปไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟฟ้าถนนหนทาง สาธารณูปโภคสาธารณูปการต่างๆ ตลอดจนการบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ลดการขัดแย้งในอนาคตด้วย รองรับการเติบโตของเมือง กรมโยธาธิการและผังเมืองให้ความสำคัญครับที่จะให้มีการส่วนร่วมของประชาชนในการทำผังเมือง หลังจากนี้จะนำร่างผังเมืองโดยรวมนะมาปรับปรุงแล้วรับฟังกันอีกครั้งก่อนใช้ประกาศเป็นกฎกระทรวงในราชกิจจานุเบกษาบังคับใช้พื้นที่บึงสามพัน